เวลาที่สาบสูญ มาตุภูมิของข้า ปิตุภูมิของฉัน บ้านเกิดเมืองนอนของผม ประเทศชาติของเธอ ในนามผู้ปกครองของคุณ มาตุภูมิของข้า ปิตุภูมิของฉัน บ้านเกิดเมืองนอนของผม ประเทศชาติของเธอ ในนามผู้ปกครองของคุณ บนพรมแดนความทรงจำอันเลือนราง ประวัติศาสตร์มิได้สาบสูญไปไหน ผู้คนก่อร่าง สร้างมันล้วนล้มหายตายจาก ร่วงหล่นเราใบไม้ร่วงในคิมหัน สุสานโอนถ่ายผู้พำนับพักพิง มาจากดิน คืนกลับสู่ดิน ก้องกังวาน เราจะกลับมาในไม่ช้า อีกไม่นาน โปรดรอเรา ณทางเข้าสู่ธรณีสวรรค์ การต่อสู้ไม่ได้สิ้นสุดลงด้วยจบชีวิต ทว่ามันพ้นไกลกว่านิยามความหมาย การตีความในสำนึกรู้สึกนึกคิด ทุกขณะหายใจ หรือหยุดลมหายใจเข้าออก ล้วนกอบกันเป็นมวลสาร พลังต่อต้าน ระลึกถึงผู้จากไป ผู้กำลังเดินทาง ผู้ยังไม่เกิด บนเส้นทางเส้นนี้ ส่งผ่านความคิดอ่าน ต่อตรึงลงลึกในจิตวิญญาณ มันจะไม่มีวันแหลก สลายกลายเป็นเศษเสี้ยวธุลี ไม่เคยสาบสูญระหว่างขีดช่วงขยับเข็มนาฬิกา จากวินาทีสู่วินาที จากนาทีสู่นาที ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า รุกร้าวไปข้างหน้า ดังลูกศรถูกปล่อยออกจากคันธนู ปราดเปรียว พุ่งทะยานสู่เป้าหมาย ด้วยแรงแห่งศรัทธา ดังสายลับแห่งสายลมจู่โจม ดังสายลับแห่งสายลมจู่โจม ผีเสื้อขยับปีก ต้านความเป็นจริง ในระลอกคลื่นอากาศชวนอึดอัดเกินจริง ร่างหนึ่งซ้อนทับ อีกร่างหนึ่ง ร่างหนึ่งซ้อนทับ อีกร่างหนึ่ง ร่างหนึ่งซ้อนทับ อีกร่างหนึ่ง ถมทับ ความเท็จ ลวงตาเป็นภาพฝัน ชีวิตซ้อนทับชีวิตคือความเป็นความตายในปริศนา ชีวิตซ้อนทับชีวิตคือความเป็นความตายในปริศนา ลมหายใจขาดห่วงในสัมผัสอันยาวนาน พริบตาโยดคลอนชีวิตออกจากร่าง พริบตาโยดคลอนชีวิตออกจากร่าง ผีเสื้อนับพันบอยบินว่อนท่ามอากาศอบอ้าว ทศวรรษใหม่ศตวรรษใหม่ศักราชใหม่ มันต้องเปลี่ยน อุบัติขึ้นด้วยความมุ่งมา่ปรารถนาคุกรุ่นเพื่อยุติธรรม ไฟแห่งความโกรธา มอดดับเหมือนภูเขาไฟสงบ หากแต่เพลิงอัคคีกลับลุกไหม้ นอบน้อมภายใน สายลมแห่งการเนรเทศ สายลมแห่งการเนรเทศสายลมแห่งการเนรเทศ เราจะกลับมา กลับมาอย่างแน่นอน แด่ผู้วายชนมรณะสักขี กรณีโศกนาฏกรรมจากใบ จินตนาการภาพฝันปาตานี จินตนาการภาพฝันปาตานี และหนทางนั้นไกลแสนไกล และหนทางนั้น ไกล แสนไกล ก่อนบรรพบุรุษมาลายูจะก่อกำเนิด และหนทางนั้นไกล แสนไกล ก่อนบรรพบุรุษมาลายูจะก่อกำเนิด มนุษย์ผู้ปรารถนาสำแดงการดำรงอยู่ จินตนาการภาพฝันในห้วงกระแสสำนึก ร้อยต่อบนร้อยเลื่อนบนพื้นแผ่นดิน ร้อยต่อบนร้อยเลื่อนบนพื้นแผ่นดิน ความคิด อุดมการณ์และการต่อสู้ เพื่อสถาปนาดินอุดมในตราครุฑตัวอื่น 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 ตรอกซอกซอย ถนน น้ำบ้านน้ำเมืองเรียกขานใหม่ด้วยสำเนียงแห่งตน จดหมายเหตุบันทึกความปราชัยซากฟอสซิลแห่งความพ่ายแพ้และผุพัง ความทะเยอทะยานอยากแห่งอนาคตมืดบอด จมดิ่งไปกับบาดแผลเน่าเฟะ จนวิกลจริตถอนตัวไม่ขึ้น ความคิดซ้ำ วนหลงทางในเขาวงกตแห่งชะตากรรม ผู้พ่ายแพ้ผู้พังทลายผู้ล้มเหลวผู้ยอมสิโรราบ ผู้พ่ายแพ้ผู้พังทลายผู้ล้มเหลวและผู้ยอมสิโรราบผู้พ่ายแพ้ ผู้พังทลายผู้ล้มเหลวและผู้ยอมสิโรราบ การเริ่มต้นใหม่ของความเบ่งบานเปล่งประกายเหนือความขัดแย้งทั้งหลายทั้งพวงปราศนาการ นิยามใหม่ความหมายใหม่ตีความใหม่ทัศนะใหม่ ปลดเปลื้องความคับแคบอัตคัดรอยแค้นดึกดำบรรพ์ สหัสวรรษแห่งความเข้าใจแก่นแท้รากปัญหาลึก โบยตีลงมา โบยตีลงมาความขลาดเขลาเบาปัญญาให้แหลกสลายโบยตีลงมาความขาดเขลาเบาปัญญาให้แหลกสลาย ให้ความมีเหตุมีผลร่วมสมัยนำทางออกจากโถงถ้ำโบราณ เสียงที่ก้องเปล่ากันเองไพเราะกว่าเสียงจากคนอื่น เสียงที่เปล่ากันเองไพเราะกว่าเสียงจากคนอื่น ทว่าบาดแผลบทขยี้กันและกันเจ็บแสบกว่าผู้อื่นกระทำ ทว่าบาดแผล บทขยี้กันและกัน เจ็บแสบกว่าผู้อื่นกระทำ 1,000 ราตรียาวนานกว่าจินตภาพละเมอเพ้อพก